ห้า พฤติกรรมทำเข่าเสื่อมที่คุณอาจยังไม่รู้ตัว นั่งไขว่ห้าง การนั่งไขว่ห้างนานๆมีผลทำให้เข่าเสื่อม เพราะการนั่งท่านี้จะทิ้งน้ำหนักไปที่ก้นทั้งสองข้างไม่เท่ากัน และหัวเข่าจะบิดผิดรูป นั่งคุกเข่าหรือนั่งยองๆ นั่งท่านี้เข่าจะถูกบีบอัดทำให้กระดูกเข่าผิดรูป ยิ่งนั่งนานเท่าไหร่เข่ายิ่งเสื่อมเท่านั้นค่ะ การใส่ส้นสูง ยิ่งสาวๆที่ต้องใส่ส้นสูงทั้งวัน ทั้งยืนทั้งเดิน กระทบกับเข่าแน่นอน เพราะส้นสูงทำให้การลงน้ำหนักเดินไม่สมดุล ทำให้เข่าต้องรับแรงกดมากกว่าปกติ กินเค็มมากเกินไป เวลาที่เรากินเค็ม ร่างกายจะสูญเสียน้ำมากกว่าปกติ และมีของเหลวอยู่ในข้อเข่า ทำให้ข้อเข่าขาดความยืดหยุ่นนั่นเองค่ะ ดื่มน้ำอัดลมบ่อย เพราะการดื่มน้ำอัดลมจะทำให้ฟอสฟอรัสเพิ่มขึ้น และร่างกายสูญเสียแคลเซียม น้ำอัดลมไม่ว่าจะหวานหรือไม่หวาน ยังส่งผลให้เกิดกระดูกพรุนด้วยนะคะ การแพทย์จีนนิยมใช้ยาสมุนไพรจีน ซึ่งเป็นสูตรยาที่ประกอบด้วยตัวยาหลัก ตัวยาเสริม ตัวยาช่วย และตัวยานำทางในการเสริมฤทธิ์ยาซึ่งกันและกัน ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า